แยกโพธิ์สามต้น ร้านข้าวเหนียวมูนสาลี่ทิพย์ ตั้งอยู่แยกโพธิ์สามต้น ซอยโพธิ์สามต้น อิสรภาพ ยี่สิบเจ็ด
จะถ่ายก็บอกจะได้จะได้โล โลนึงข้าวเหนียวเจ้านี้อร่อยมาก สาลี่ทิพย์ขายมานานแล้วเจ้านี้อร่อยมากอยู่ตรงโพสามต้น ขายมานานกินมาตั้งแต่เด็กนะคะมาซื้อได้กินตั้งแต่มาประมาณหกขวบ จนถึงตอนนี้ อายุเท่าไหร่ไม่บอก <laughs> แต่ว่า อร่อยมาก มีหลายเมนูเลยนี่มะม่วงสังขยาถูกถั่วดำก็อร่อยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อะไรพวกนี้มีหมดนะเนี่ยดูข้าวเหนียวมูน วันนี้ซื้อมาโลหนึ่งนะคะข้าวเหนียวมูนอย่างเดียว เดี๋ยวกลับไปกินกับทุเรียนกัน
โทร ศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งเก้า หกสามห้าหนึ่ง
เริ่มปิดไมค์อ่ะเขาได้ยินมาแล้วเนี่ย
โอ้ย อืมถึงไวมากอะ
นี่ครับ
เขาจะจำรถเราสองคันได้นะ
ทำท่า action ในการกินหน่อย
ทำอะไรคะเนี่ย
อ่ะเทกะทิให้คุณแม่
จะ กะทิจะราดกะทิใส่
จะราดกะทิใส่ใช่ไหม
ใส่
ใส่ข้าวเหนียวครับ
ใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ
sticky rice
sticky rice ใช่ไหม
sticky rice
and durian
โอ้ยดู ดูเอาใหม่
sticky rice โอ้โหน่ากินยังเลย
โอ้ยดูดู
น่ากินมาก
อืม
มากอันนี้ด้วยของคุณแม่ด้วย
อื ม
อืมเห็นไหมโอ้ย
ดีดีดีสวยงาม
อันนี้ก็ เอานี่สวยงามมากเลย
เอาละครับขอบคุณครับ
อืมสวยงามมาก
อ้าย
อืม
อืม
เป็นไง
อืม ยอด
เดี๋ยวแซ่บ
นี่
delicious
เห็นไหม
อร่อยมากเลย
tasty ไหนขอท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ
โอ้ยให้หลายคนจะได้ยืนยันว่า
เป็นไงเจ้านี้
อ่าเจ้านี้อร่อย
ต้องซอยทุเรียนด้วยดิ <laughs> ถ้าซอยทุเรียนเมื่อกี้คือแบบโอ
ใช้ทุเรียนด้วยใช้ทุเรียนด้วย ถ่ายคุณแม่ด้วย
้ยสะใจปะ
ไม่ต้องถ่ายคุณแม่ก็ได้อ่ะถ้าใครไม่อยากออกกล้องก็ไม่ต้องถ่าย
สะใจไหม อร่อยอ่ะต่อ
จบแค่นั้นแหละ
teacher ดาว
ดูไม่ต้อง
No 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 no
teacher
ไปถ่ายไม่ต้องถ่ายคุณแม่
no
เอาไม่ได้ถ่าย
no.
ไปนั่งอยู่ตรงนู้นเลย
ติดอ่ะ
ย้ายไปนู่นไป
คุณแม่ได้ไง
เอาก็ ไม่ได้ไล่ก็คุณแม่บอกไม่ออกกล้องก็ต้องไปนั่งตรงนู้นไง
เนี่ย นี่เห็นไหม
เอาจริงไหม
โอเค
นั่นติดอ่ะ
เดี๋ยวเหาะ
อ่ะ
เอาเอา capture เหรอ
ไม่ไม่ขายอย่างเดียว
เอาทำท่ากินด้วยดิ
ค่อยกลับเลย
อ
อืม
อื
ื
ม
ม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก เป็นไงโหเจ้านี้หวานดีมะ
อืม เจ้านี้หวานมัน
นัวไหม
หวานมันอร่อย
เออหวานมันอร่อยดิ
ดูก็รู้แล้ว
โห
ดูให้นี่ก็รู้แล้ว
อ่ะอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าเลื่อน อืมอีกสักคำหนึ่ง
ดู
อ้าวงาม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 
อืม
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยนะต้อง
เช็ดปากก่อนเช็ดปาก
อ๋อมารยาทดีไปอีก
ไม่เป็นไร
<laughs> กินอะไรอร่อยมากสุดยอดของเขาดีข้าวเหนียวอะไรคะ
เดี๋ยว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอะไรนะ ตัวสามต้น
ข้าวเหนียวสาลี่ทิพย์
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนสาลี่
ข้าวเหนียวมูนสาลี่ทิพย์โพสามตอนกินอยู่ทุกคนยกเว้นดิฉันดิฉันไม่รับประทานเพราะอิ่มมาก